หลายปีที่ผ่านมาความไม่มีตำแหน่งผมอยากจะบอกพวกเราว่าผมมีสองสิ่งว่าทำไมผมยืนอย่างทนงยืนด้วยความภาคภูมิใจสีหน้ามีรอยยิ้มเพราะผมมีสองสิ่งนั่นคือหนึ่งผมมีความเชื่อและข้อที่สองหมอวรงค์ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแม้คุณจะเยาะเย้ยถากถางอะไรก็แล้วแต่บนความเชื่อผมเชื่อว่านี่คือความเชื่อว่าประเทศไทยจะต้องมีสถาบัน ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ควบคู่กัน ช่วงที่ผ่านมาที่ประเทศเกิดวิกฤต เราเหมือนกับต่อสู้ถูกโจมตี และเราต้องทางการเมืองเราตายนะ แต่มันเหมือนกับว่าเรายอมแลกชีวิตเพื่อปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักของเรา ผมไม่มีตำแหน่งไม่เป็นไรฮะสถาบันยังอยู่ และ ความรู้สึกตอนนี้เนี่ย ผมดีใจมากที่กฎหมายมาทำงาน กฎหมายคือเครื่องมือ ในการจัดการไอ้พวกล้มล้างการปกครองทั้งศาลรัฐธรรมนูญและศาลอาญาทำงาน นอกจากความเชื่อว่าประเทศจะต้องมีสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์นี่คือความเชื่อจริงจังพูดผมไว้เลยนะจริงๆทางการเมืองผมไม่เคยผิดพลาดผมวิเคราะห์ผมคิดผมเดินแต่ละก้าวไม่เคยผิดพลาดแม้มองว่าพวกนี้ล้มล้างการปกครองที่การต่อสู้เขาหาว่าผมโผนเจ้าผมไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวเพราะผมเชื่อว่าผมคิดถูกต้องผมตัดสินใจถูกต้องเพียงแต่ว่าบางคนตามผมไม่ทันและแล้วคำพิสูจน์ที่ศาลมีความวินิจฉัยว่าไอ้พวกนี้ล้มล้างการปกครองผมเชื่อว่าผมและไทยภักดีทุกคนมีความตั้งใจด้วยหัวใจจริงๆที่จะทำงานการเมืองเพื่อบ้านเมืองที่ดีเพื่อลูกหลานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงครับ ความเชื่อมั่นความตั้งใจถ้าผมไม่เชื่อผมพูดไม่ได้ที่ผมพูดได้เพราะผมตั้งใจแบบนั้นจริงๆครับ